สวัสดีครับ ผมปักสุภกิจจากมุ้งลวด VR-PRO นะครับ มุ้งลวด สาม นาทีกับ VR-PRO วันนี้นะครับ เราจะมาดูกันเรื่องแผ่นมุ้งนะครับ ว่าแผ่นมุ้งเนี่ยโดยปกติปัจจุบันมีอยู่กี่ชนิดนะครับ ผมขออนุญาตเล่าให้ฟังก่อนว่าในอดีตนะครับ จะมีแผ่นมุ้งเนี่ยที่นิยมใช้ก็คือ มุ้งลวด ซึ่งทำให้เราเนี่ยเรียกกันติดปากว่ามุ้งที่ทำมาจากลวดนะครับ เราใช้เราเลยใช้คำว่ามุ้งลวดนะครับ ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยค่อนข้างจะไม่ได้รับความนิยมแล้ว เนื่องจากว่า มีราคาค่อนข้างสูง แล้วก็ ความยืดหยุ่นน้อย เวลาที่เราไปกระแทก หรือว่ามีสิ่งของไปชนเนี่ยครับ มันจะทำให้เกิดเป็นรูเป็นช่องว่างอยู่นะครับ แล้วก็ส่วนสุดท้ายเนี่ยมันเป็นสนิมได้ ซึ่ง ในปัจจุบันเนี่ยเราจะมีมุ้งลวดอยู่ประมาณ สาม ชนิดนะครับ ที่เรานิยมใช้กันอยู่นะครับ ผมขออนุญาตแนะนำชนิดแรกเลยนะครับ ชนิดแรกเลยเนี่ย อันนี้ก็คือมุ้งไฟเบอร์นะครับ ซึ่งเป็นมุ้งที่ได้รับความนิยมมากในปัจจุบันนะครับ และเข้ามาแทนที่มุ้งลวดนะครับ มุ้งไฟเบอร์มีข้อดีก็คือว่า ราคาไม่ราคาไม่แพงใช้งานเขาเรียกได้ว่าทนทานนะครับ อายุงานนับสิบปีนะครับ ไม่ติดไฟซึ่งเป็นคุณสมบัติที่ดีสำหรับมุ้งลวดนะครับ แล้วก็มีความยืดหยุ่นสูง เวลาได้รับการกระแทกก็จะมีการยืดหยุ่น มุ้งลวดประเภทที่สองที่ผมจะแนะนำก็คือเขาเรียกว่ามุ้งเพชรสกรีน หรือว่ามุ้งลวดสำหรับน้องหมาน้องแมวนะครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยนอกจากน้องหมาน้องแมวเองเนี่ยก็ยังได้มีการนำมาใช้กับการป้องกันหนูนะครับ อย่างเช่นประตูหลังบ้านเนี่ยก็มีหลายหลายท่านนะครับที่นิยมนำไปติดตั้งนะครับ ซึ่งมุ้งลวดประเภทนี้ เราเรียกง่ายๆว่ามันจะมีความแข็งแรงที่มากกว่ามุ้งลวดปกตินะครับ ทนต่อการขีดข่วนเล็บสัตว์ แต่ ถ้าเกิดว่าเป็นในกรณีที่น้องหมาน้องแมวเนี่ยซนมากจริงๆก็มีโอกาสขาดได้นะครับ ไม่ใช่ว่าขาดไม่ได้นะครับ แล้วก็สำหรับมุ้งลวดประเภทสุดท้ายนะครับ ที่ผมจะแนะนำก็คือ อันนี้เป็นอินเทรนมากครับ มุ้งลวดสำหรับ กันฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับ ข้อดีก็คือสามารถกันฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ได้นะครับ เรามีใบ Certification นะครับรับรองมีผลการทดสอบเรียบร้อยนะครับ ซึ่งมุ้งลวดตัวนี้เนี่ยมีข้อดีคือสามารถกันฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ได้ แต่ มันก็มีข้อเสียเหมือนกันครับ เนื่องจากว่าการที่กันฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ได้เนี่ยทำให้ช่องเนี่ยมันมีขนาดเล็ก ซึ่งส่งผลทำให้อากาศที่ผ่านเข้าออกเนี่ยค่อนข้างจะได้น้อยกว่ามุ้งลวดโดยทั่วไปนะครับ ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่กำลังสนใจในเรื่องราวของมุ้งลวดนะครับ สามารถติดตามสาระดีๆจากมุ้งลวด VR-PRO ได้ผ่านทางช่องทาง Facebook และ YouTube Channel นะครับ VR-PRO เรื่องมุ้งลวดยกให้เรา ขอบคุณครับ